สวัสดีครับผมมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วเนาะครับกับช่องมานาลี ชาแนล มื้อนี้มานาลี ชาแนลก็พาออกมาตกปลาอยู่ไหมตรงสือเนาะครับเนาะไหมทะเล ไต้หวันครับผม ครับผม ปลาเก๋าตัวแรกนะครับ มันๆครับผมประมาณครับ ครับหนึ่งเก๋า สุดยอดเลยครับ แหกหมันก้อนหมูอีกแล้ว ไหนอาปากสิลูก เอาหนีบค้างใส่ฟอมเลย ครับ ประมาณครับผม ประมาณตัวแรก โอ้ วัดไก่ได้ไหม นะครับผม สุปันตัวแรกมามันครับ
โอ้ไปกินน้ำเลย อืมอันนี้ก็จะ แค่นั้นเดียวก็พอ
บ่จะต้องเฮ็ดให้มันตึงๆไว้จังหน่อย
ตัวสองตัว
อุ้ย กินได้โตโอ้
เดียง โอ้คือคิดแต่ว่ามื้อนี้
ผมแดง โอ้ครับ
คักแต่ว่า
แต้มที่สองมาแล้วครับกินต้นหน้าต้นตาเลยครับโอ้สุดยอดสุดยอด นะครับเนาะ ผมแดงกินต้นหน้าต้นตาเลยครับนำมากินเลยครับตัวนี้ แสดงว่าหิวจัด หิวตะขอ นะครับผมตัวน้อยก็จะปล่อยนะครับเนาะ
เปิดลงถัง
บ่ครับตัวนี้ปล่อยเดียวครับตัวน้อยๆครับ ครับผม สวัสดีครับ ตัวนี้ก็คือเก่านะครับเนาะพักเที่ยงครับผมมานั่ง ซ้อมโฮมครับซ้อมมีแห้งจักหน่อยครับ มาหานั่งกินข้าวกินเมียนเนาะครับเนาะทางพุ่นมีเรือเข้ามาก็ครับ หาเรือนะครับเนาะเอ่อมานั่งซิดเบ็ดต่อครับ ครับผมตอนนี้ก็มากินข้าวเที่ยงกันนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้กินเหลียงเมียนครับผม นี่ครับห้าสิบเก้าบาทครับ ราคาห้าสิบเก้าบาทเหลียงเมียนซื้อเซเว่นนะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตากันจะเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวแกะกล่องกันเบิ่งนะครับเนาะนี่ครับ แกะมาแล้ว ก็จะมี เส้นหมี่นะครับเนาะมีน้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มครับผมแล้วก็มีน้ำพริกผสมครับ อันนี้ถุงห่องกัน เปื้อนนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่งเนาะครับเนาะ นะครับก็จะประมาณนี้ นี่ก็แกะฝา กินข้าวบ่เคยชนะผู้ใดจักเที่ยครับกินซ่าครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะครับเนาะน้ำจิ้ม เราจะ ถุงน้ำจิ้มไก่นี่ เหนียวเหนียวครับกัดกับบ่ขาดนะครับเนาะน้ำจิ้มใส่ลง บีบน้ำจิ้มลงไปครับ นี่ครับเป็นน้ำจิ้มครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้ นี่ก็เป็นถุงน้ำจิ้มอีกถุงนึงนะครับเนาะ น้ำจิ้มถุงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆน้ำน้ำซุปน้ำแกงนะครับราดลงไปแล้วครับ นี่ครับโอเค หน้าตาของเราก็ไหม ขยี้เนาะเนาะ ยีขยี้ นะครับ จะเป็นประมาณนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับผม จะประมาณนี้โอเคนะครับเนาะเดี๋ยวมากินน้ำกันนะครับผม ครับผมขอตัวกินจะเบิ่นะครับเนาะเดี๋ยวมาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผมแล้วค่อยว่ากัน แล้วตอนบ่ายนะพาไปตกปลากันนะครับ ครับผม เกมาแล้วเอา โอ้ครับ โอเคมาแล้ว
แต้มแรก
แต้มแรกครับผมยอด โอ้สุดยอดสุดยอดครับผม มามามาไปนี่แม่อีกมุมนะครับ นะครับเนาะ โอ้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 ยังเนาะ คือเสียงอ้อยอิงถือเถอะเนาะ
ตะคริวครับผมนี่ครับ
อันนี้ครับปลา
ยังก็ดีใช่ไหม
ปลาออกร้องก้อนออกปลา เก็บปลาตัวแรกโอเคครับมารับชมผลงานครับ อืม โอ้มันจะเนื้องามอ้วนๆ
ถ้าที่เตียงต้องหมดอ่ะ อันนี้
ไม่ได้หมกกอว่าต่อขึ้นมาซอยเก็บ
ฮะ
ไม่หมกกอบ่
ปักหลักเด้
ปักหลักปักหลักอยู่แต่ว่าก็ยังบ่มั่นใจ ฮะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวไปเก็บ หอยแมงภู่กันเนาะครับเนาะ <laughs> นะครับเก็บหอยกันนะครับเนาะตอนนี้ก็ได้หอยแมลงภู่นะครับเนาะนี่ครับ
บ่มีถุงมือบ่ ฮะ
ฮะ
เขาบ่มีถุงมือบ่
ถุงมือก็ใส่อยู่นี่ถุงมือ หอยเชลล์ ก็ไว้กันนะครับเนาะ ยังเกิดเกิดขึ้นได้ ไม่ใช่ได้ไปลอยน้ำแต่เว้ย นะครับพาเก็บหอยแมงภู่ หอยแมงภู่ครับผมเอามาเก็บหอยแมงภู่นะครับ นี่ครับหอยแมงภู่ก็จะอยู่ประมาณ
เนี่ย นี่นะ
หลายหลายหลาย นะครับเนาะเก็บหอยแมงภู่ นี่ครับ หอยแมงภู่นะครับเนาะ นี่ครับลูกใหญ่ๆอ้วนๆเลยครับ นี่ครับ หอยแมลงภู่ อ่า มัน อย่างมาเบิ่งที่นี่ครับโอ้หอยแมลงภู่ที่นี่ก็มีครับ มันตายแล้วครับนี่คืออ้าปาก ตายแล้วก็บ่เอา นี่ครับหอยแมลงภู่ นี่ครับ หอยแมลงภู่นะครับเนาะนะครับ หอยแมลงภู่กัน ฮะ หอย หอยแมลงภู่ครับ โอ้ยครับเนื้อเป็นไง นะครับเนาะ เก็บหอย หอยแมลงภู่ โอ้ครับนี่ครับ หอยได้หลายหลายครับผมมา ช่วยกันถือ โอ้ หอยก็ได้หลายครับปลาก็ได้ มาดิ มาเก็บหอยครับมา เป็นหลักมันซะแนว โอ้ตัว โอ้ หอยหน่วยใหญ่ครับ
นี่เนี่ยมันเราเนี่ย จิ้มน้ำแน่
ล้างจากไหนงานใส่ตู้เย็นได้บ่เฮา
ยกยกที่นี่
เดี๋ยวให้ขึ้นไปก่อนเดี๋ยว นี่ครับหอยเดี๋ยว
ให้มันสะเด็ดน้ำขึ้นก็ได้
นี่ครับ ผลงานวันนี้ครับได้หอยเชอรี่มา โอ้อะไรครับผม
หนึ่งสอง
สิบกิโล จะได้ถือ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
นะครับตกปลาได้วันหอยครับผม มันมัน มันมันมัน นะครับ หอยเชอรี่ โอ้หอยแมลงภู่ครับผม หอยแมลงภู่อะไรครับ นะครับบ่ครับหอย มันยังเดือดหลายอยู่ครับตัวไม่เก็บ
นี่ล่ะ
เอาเมื่อกี้มาสองคนหนึ่งนะ โอ้สองคน ฮะ นะครับหอย หอยไม่ดีตัวนี้ยังไงครับหอย หอยอีหลี หอยแมลงภู่นะครับเนาะ นี่ครับเก็บหอยแมลงภู่ครับมีตัวใหญ่ๆเลยครับ
บ่ได้ใส่
อันนี้ซ้ำใส่ถุงมือป่ะเนี่ย
นะใส่แล้วล่ะ
เนี่ย เนี่ย <laughs> ไม่ต้องนิ้วสามนิ้วนี่งัดเอา <laughs> ใส่ก็ซ้ำไม่ได้ใส่โอ้ยครับมันครับหอยแมลงภู่ นะครับ หอยแมลงภู่นะครับหนึ่งตัวสองตัว สี่ตัวครับตอนนี้มันอยู่บนเตา
อยากมันอยู่ตัว
<laughs> เจอมันอยู่ตัวนี้ <laughs> นะครับหอย หอยแมลงภู่ หอยแมลงภู่ หอยหลายหลายครับแต่เสีย ไม่ตัวน้อยใหญ่ๆนะ งัดกันมันเลยครับครับหอย หอยแมลงภู่ เบิ่งทั้งเทิงเลยครับได้ทั้งหลายครับวันนี้ ครับมีแต่หอยนะครับหอยแมลงภู่ โอ้ยพี่ครับมีแต่หน่วยใหญ่ๆ นะครับ หน่วยหอยครับผม มีแต่หน่วยใหญ่ครับ
เป็นก้อนเป็นสี่หน่วยวะ
<laughs> คือกัน นี่ครับหอย หอยหอยหอยนี่ครับนี่แต่หอยแมลงภู่นะครับนี่ครับ หอยแมลงภู่ทั้งนั้นเลย นี่ครับหอย แมลงภู่ โอ้ยนี่ครับนี่ หอยไหมครับ จะสว่างครับโอ้ย ให้อะไรกันไป นี่ครับ หอยนะครับ นะครับ หอยแมลงภู่